นมัสการพระคุณเจ้า ท่านอุบาสกอุบาสิกา ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันสำคัญที่เรามา ปรึกษาหารือกัน ในเรื่องที่จะ ขยายตัวออกไป เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ผมขออนุโมทนาสถาบันอาสมศิลป์ ที่ริเริ่มแล้วก็เชื่อมโยง ท่านทั้งหลายทั้งพระและฆราวาส เข้ามาในโครงการที่เรียกว่าวัดบันดาลใจ อันนี้จะเป็นการตอบโจทย์ใหญ่ ของประเทศไทย ที่ เกือบจะไม่ค่อยมีใครมองโจทย์ตัวนี้ โจทย์ใหญ่ของประเทศไทยก็คือว่า ประเทศไทยนั้นมีทรัพยากร หรือมีทุนต่างๆมากมาย มากยิ่งกว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถ้าท่านทั้งหลายดู เรามีทุนที่เป็นพื้นที่ก็ใหญ่กว่าสวิตเซอร์แลนด์ มีทุนที่เป็นความหลากหลายทางชีวภาพก็มากกว่า สวิตเซอร์แลนด์เป็นเมืองหนาวมีต้นไม้ไม่กี่ชนิด ของเรามีเป็นพันๆชนิด และมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากกว่าสวิตเซอร์แลนด์ของเขามีเพียง3ชนเผ่า คือเยอรมันฝรั่งเศสอิตาเลียนของเรามีมากมายกว่านั้นเยอะ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยเป็นทุนที่สำคัญ เพราะว่าความหลากหลายทำให้สามารถเผชิญความเปลี่ยนแปลงได้อะไรที่มีอย่างเดียวแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เผชิญความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นอกจากนั้นเรามีทุนทาง วัฒนธรรม ทุนทางศาสนธรรม ทุนภาครัฐทุนภาค ชุมชนท้องถิ่นทุนทาง ภาคเศรษฐกิจทุนทางวิชาการต่างๆมากมาย โจทย์ก็คือว่าทำอย่างไรเราจะใช้ทุนเหล่านี้ที่เรามีมากเนี่ยสร้างประเทศไทยที่น่าอยู่ที่สุดในโลก อันนี้คือโจทย์ของเรา ฉะนั้นเราก็ต้องหันมาดูทุนต่างๆที่เรามีนะ ทุนทางศาสนธรรมนั้น เป็นทุนอันยิ่งใหญ่เพื่อพัฒนาประเทศไทย เรามีวัดกว่า 30,000 วัดทั่วประเทศ อยู่ในพื้นที่ต่างๆเรามีพระสงฆ์ประมาณ 250,000 รูป มีสามเณรอีกประมาณ100,000 รูป มีคนไทย ที่เป็นพุทธศาสนิก กว่า 50% ที่สำคัญเรามีหลักธรรม ทางพุทธศาสนา ที่พระบรมศาสดา ที่เป็นคนฉลาดที่สุดในโลก เป็นปัญญาชนที่ฉลาดที่สุดและบรรลุธรรม ได้วางหลักการเอาไว้ ทั้งหมดนี้เป็นทุนอันยิ่งใหญ่สำหรับพัฒนาประเทศไทย แต่ว่า ในการพัฒนาสมัยใหม่ วัดกับสังคมไทยได้แยกจากกันไป อย่างที่เราเห็น แล้วก็ประสบสภาวะวิกฤต อาจจะเรียกว่าไม่มีทางไปต่อไปอีก ในรูปเดิม เพราะเราไปพัฒนาจากสิ่งที่เราไม่มี การพัฒนาจะต้องพัฒนาจากสิ่งที่เรามี เมื่อมหาอำนาจยุโรปมาคุกคามประเทศไทย เมื่อ100 กว่าปีเนี่ยทำให้เราตกใจมากว่าเราไม่มีอะไรเลยเขามีอำนาจมากกว่าเรา เราก็จัดการศึกษาขึ้นชนิดที่เรียกว่า ต่อท่อความรู้จากยุโรปมาประเทศไทย ต่อท่อมาเลยเอาความรู้มาเรียนกันท่องจำเหมือนกับว่าเราไม่มีอะไรเลยในพื้นฐานของเรานี่คือการศึกษาไทยที่ทำมาแบบนี้ ทำมาประมาณ100 กว่าปีเศษด้วยการศึกษาปัจจุบัน ทำให้คนไทยประมาณ 5-6 ชั่วคน หรือเจเนอเรชันเนี่ย ไม่รู้จักความจริงของประเทศไทยเพราะท่องแต่หนังสือ ที่เป็นวิชาแล้วก็แปลมาจากต่างประเทศ นะคนไทย 5-6 ชั่วคน ก็เรียกว่าคนไทยทั้งประเทศไม่รู้จักความจริง ของแผ่นดินไทย เมื่อไม่รู้ความจริงของแผ่นดินไทยก็จะพัฒนาไปไม่ได้ พัฒนาให้ถูกต้องไม่ได้แล้วเราก็พัฒนาไปถึงทุกวันนี้เกิดวิกฤต อย่างน้อย6ประการด้วยกัน คือ1วิกฤตทางการเมือง พยายามพัฒนาประชาธิปไตยมา80 กว่าปี ไม่สำเร็จเกือบฆ่ากันตายอยู่ทุกวันนี้ 2วิกฤตทางเศรษฐกิจ เกิดความเหลื่อมล้ำมหาศาล ระหว่างคนรวยกับคนจน และความเหลื่อมล้ำนั้นนำไปสู่ปัญหาต่างๆทุกชนิด เพราะ ความเหลื่อมล้ำนี้เขาเรียกว่าความไม่เป็นธรรม ความเป็นธรรมเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของการอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือเป็นคน ความเป็นธรรมนั้นสำคัญ ถ้ามีความเป็นธรรมแล้ว คนจะรักกันมีความสุขเห็นแก่ส่วนรวม ถ้าขาดความเป็นธรรมแล้ว คนอยากจะทำอะไรก็ได้ ที่เลวทรามต่ำช้ายังไงก็ทำได้ทั้งสิ้น แล้วประเทศไทยเนี่ยขึ้นชื่อว่ามีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในเอเชีย หรือว่าเป็นที่สองในเอเชีย ประการที่สาม วิกฤตทางสังคม ครับ ประการที่สี่วิกฤตสิ่งแวดล้อม ประการที่ห้า วิกฤตทางศีลธรรม ถึงแม้เราเป็นเมืองพุทธ พุทธศาสนาก็เป็นของดี แต่มีความเสื่อมเสียทางศีลธรรมไปทั่ว ในข้อที่พระห้าม ว่าจะทำทั้งห้าข้อนั้น ก็ทำหมดทุกข้อและทำอย่างมาก ตั้งแต่ปาณาติบาตไปจนถึงสุราเมรยะ คอร์รัปชันเต็มประเทศไปหมด ตั้งแต่ระดับล่างไปถึงระดับบน แก้ยังไงยังไงก็ไม่ได้ อัตราการฆ่ากันตายในประเทศไทย สูงกว่าในญี่ปุ่น สูงกว่าในยุโรป สูงกว่าใน อเมริกา อันนี้คือความเสื่อมเสียทางศีลธรรม วิกฤตทางศีลธรรม ที่ยังไม่มีคำตอบ ประการที่6วิกฤตในการพัฒนาคุณภาพคน การศึกษาที่เรามีอยู่ทำมา100 กว่าปี ไม่สามารถพัฒนาคุณภาพคนได้ ถ้าเราพัฒนาคุณภาพคน คนมีคุณภาพแข็งแรงเนี่ย เราก็แก้ปัญหาอื่นๆไปได้ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ หรือกลับเลวลงไปอีกด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพัฒนาไป ในรอบเกือบ100 ปีหรือ100 ปีเนี่ย เราเกิดวิกฤตการณ์ อย่างน้อย6เรื่องเชื่อมโยงกัน แล้วออกจากสภาวะวิกฤตไม่ได้ จำเป็นต้องหันกลับมาดู ทุนที่เรามี ที่เราพัฒนาไปเนี่ย พัฒนาจากสิ่งที่เราไม่มี คิดว่าเราไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไปเอา import เอา ความรู้จาก ต่างประเทศมาโดยไม่เข้าใจพื้นฐาน ของประเทศไทย พุทธศาสนาเป็นพื้นฐานของประเทศไทยอย่างเป็นทุน เป็นทรัพยากร อันยิ่งใหญ่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการที่มีความริเริ่มทำเรื่องโครงการวัดบันดาลใจเนี่ย เพื่อได้เข้าใจ เริ่มจากจำนวนน้อยก่อนวัด9วัด อาจารย์อรศรีก็ไปวิจัยวัด4วัดว่าวัดที่ทำงานกับสังคมเป็นอย่างไรเป็นการเริ่มต้นที่จะทำความเข้าใจ แต่ว่าจุดมุ่งหมายนั้นต้องการจะขยายตัวไปเต็มประเทศนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาและเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เป็นอย่างยิ่ง การที่วัดกับสังคมจะ เข้ามาเชื่อมโยงอย่างเกื้อกูลกัน อันนี้คือโจทย์ใหญ่ของเรา วัดกับสังคมเข้ามาเชื่อมโยงอย่างเกื้อกูลกัน นะครับ วัดก็เกื้อกูลสังคมสังคมก็เกื้อกูลวัดไปด้วยกัน คงจะต้องพิจารณา สัก5ด้าน ด้วยกัน ประการที่1คือ การพัฒนาทางกายภาพ ของวัด ว่าทำอย่างไรทางกายภาพนั้น วัดจะเป็นที่ ร่มรื่นสงบสะอาด คน ปัจจุบันนั้นเครียด ทั้งสังคมเลย ถ้าได้เข้าไป ที่วัด ได้มีความสงบได้เจอความสงบ ได้ ลดความเครียดลง ได้เจอ ภูมิทัศน์ที่สวยงาม โบราณสถานของวัดรักษาไว้อย่างดี ก็เกิดความสงบทางจิตใจ ได้เข้าไปไหว้ พระในโบสถ์ นะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือการ พัฒนาทางกายภาพ ซึ่งต้องการ สถาปนิกต้องการ นักศิลปะ เข้ามาช่วย ดู ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่อาสมศิลป์ที่ มี สถาปนิก จำนวนมากร่วมมือกันอยู่ที่ตรงนี้ที่จะเข้าไปช่วยดู ประการที่สองทางด้านสังคม สังคมปัจจุบันมีปัญหามากผู้สูงอายุกำลังมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วจริงๆไม่มีคำตอบ ในระบบสังคมปัจจุบัน มีบางคนพ่อแม่ผมรู้จัก อายุ80กว่าทั้งคู่ ไม่สบายเรื้อรังไปอยู่โรงพยาบาล เสียเงินทั้งสองคน เสียเงินเดือนหนึ่งเป็นหลายแสนบาท และอยู่ไปตั้งปีสองปีก็ยังไม่ตาย เงินทองเก็บไว้เท่าไหร่ก็หมด มันไม่ใช่คำตอบไปที่ตรงนี้ คำตอบจะอยู่ที่ชุมชน เพราะฉะนั้นวัดกับชุมชนที่ทำงานร่วมกัน เป็นไปได้ไหมว่า วัด ขณะนี้ครอบครัว ที่มีพ่อแม่ผู้สูงอายุเนี่ยลำบากมาก คือ คนหนุ่มสาวสามีภรรยาไปทำงาน เหนื่อยเครียดมาก อาจจะได้ตังค์ไม่พอใช้ด้วยระบบเศรษฐกิจ ไม่มีเวลาดูแลพ่อแม่ เหมือนเดิมสังคมเดิม ความทุกข์มี ว่าอยาก ดูแลพ่อแม่แต่ก็ดูแลไม่ได้ด้วยความบีบคั้นทั้งอาชีพ และจะทำอย่างไร จะไปจ้างใครมันก็แพง ไปอยู่ที่ไหน เป็นไปได้ไหมว่า เขาพาพ่อแม่มาที่วัด อยู่ที่วัด ได้เจอผู้สูงอายุด้วยกันทำกิจกรรมอะไรด้วยกันได้ไหว้พระฟังเทศน์ทำอะไรด้วยกัน บางวัดนะครับมี อย่างที่วัดหัวงมที่ตำบลหัวงมจังหวัดเชียงราย นะฮะอำเภอพาน วัดจัด โรงเรียนผู้สูงอายุ พระท่านสังเกตว่า มีผู้สูงอายุฆ่าตัวตาย เดิมท่านก็คิดว่าเพราะความยากจน แต่ไปดูรายสุดท้ายที่ฆ่าตัวตายนี่ไม่จน แต่เจอว่าเหงา ผู้สูงอายุเหงาเพราะสังคม แยกย้ายกันไปท่านก็เลยจัดโรงเรียนผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุทั้งตำบลเลยมาเรียนรู้ได้คุยกันได้เรียนเรื่องประวัติศาสตร์เรียนวัฒนธรรมเรียนธรรมะเรียนปรากฏว่ามีความสุขมาก หลังจากนั้นไม่มีข้าตผมไปเยี่ยมที่นี่มาเนี่ย มีความสุขมากทั้งตำบลเลย เป็นต้น เพราะฉะนั้นวัดจะถ้าวัดช่วยตรงนี้ได้ ครอบครัวนั้นจะมีความสุขมากว่าพ่อแม่ได้ไปอยู่กับวัดได้ปลอดภัยได้มีกิจกรรมอะไรเย็นมารับกลับก็ได้อันนี้พูดถึงวัดในเมืองนะครับ เป็นตัวอย่างอาจจะมีเรื่องอื่นๆอีกนะครับอันนี้เป็นเรียกว่าลักษณะทางสังคม ด้านที่สามเนี่ยคือด้านทางธรรมะ ขณะนี้ปรากฏว่าคนทั่วโลก สนใจ การเจริญสติ มากขึ้น เป็นกระแสใหญ่ในโลกแล้ว นะครับ ถ้าที่วัด ทุกวัด มี อาจารย์สอน วิปัสสนากรรมฐาน อันนี้จะช่วยมากเพราะว่า ในที่สุดเนี่ย คนทั้งโลกอันนี้เห็นแนวโน้ม จะเจริญสติ เพราะการเจริญสตินั้นช่วยทุกอย่าง ในสหรัฐอเมริกาขณะนี้มีการวิจัย เรื่องการเจริญสติมาก ดูภาพสมองการเปลี่ยนแปลงสมองที่เกิดขึ้นจากการเจริญสติเขามีเครื่องดูเห็นสมองเลยเขาเรียก brain imaging นะคะ ว่าเวลาเรารู้สึกนึกคิดอย่างไรสมองส่วนไหนเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของสมอง เวลาเจริญสติ เมื่อเจริญสติเนี่ยสมองก็เปลี่ยน สิ่งต่างๆในร่างกายก็เปลี่ยนทุกอย่างดีขึ้นหมด เพราะฉะนั้นเป็นแนวโน้มว่า ทั่วโลก ทั้งโลกนี้จะเจริญสติในอนาคต นะฮะ และเป็นการ สร้างความสุข ราคาถูก happiness at low cost และ at no cost นะซึ่งเป็นไปได้สำหรับคนทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นการที่วัด ทั่วประเทศ จะมีอาจารย์สอน วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าทำและจะมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะคะ เรื่อง ถัดไปเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ วัดจะมีส่วน ช่วย เรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก เศรษฐกิจที่เราพัฒนาไปที่แล้วมาเนี่ยเราพัฒนาแต่เศรษฐกิจข้างบน เหมือนพยายามสร้างพระเจดีย์จากยอด มันไม่สำเร็จมันจะพังลงพังลง พระเจดีย์ทุกองค์ต้องสร้างจากฐาน สร้างจากฐาน ประเทศก็เช่นเดียวกันต้องพัฒนาฐานของประเทศให้แข็งแรง จึงจะรองรับประเทศทั้งหมดให้มั่นคง ที่แล้วมาเกือบ100 ปีเนี่ย เราสร้างพระเจดีย์จากยอดอะไรก็จะเอาแต่ข้างบน เศรษฐกิจก็จะเอาข้างบนการศึกษาก็จะเอาข้างบนการเมืองก็จะเอาข้างบนแล้วก็ไปไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไรรองรับพระเจดีย์สร้างจากยอดไม่ได้ต้องสร้างจากฐาน ฐานของประเทศคือชุมชน ท้องถิ่น เพราะฉะนั้นขณะนี้รัฐบาลหันมาจับที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ประชารัฐ สร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานราก นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็งหมดก็จะรองรับข้างบนไว้ให้มั่นคง และเศรษฐกิจข้างล่างเนี่ยเป็นเศรษฐกิจจริง คือเกิดจากการทำงานทำมาหากินขณะที่เศรษฐกิจข้างบนเนี่ยเป็นมายาคติ เงินที่หมุนเวียนกันในโลกเนี่ย99 กว่า 99% เป็นมายาคติไม่มีความจริงรองรับ คือถ้าคิดราคาสินค้าทั้งหมด ทั่วโลกกับเงินที่หมุนเวียนเนี่ยเงินนั้นมากกว่าราคาสินค้า 99% งั้นเป็นมายาคติมันจึง แปรผันวิกฤตได้ง่ายเดี๋ยวก็วิกฤตเศรษฐกิจอย่างโน้นอย่างนี้เพราะไม่ใช่เศรษฐกิจจริงเศรษฐกิจข้างล่างเป็นเศรษฐกิจจริงเพราะเกิดจากการทำงานเกิดจากทำมาหากิน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยวัดอยู่ในพื้นที่ 30,000 กว่าวัดนะสามารถส่งเสริมตรงนี้ได้ อย่างน้อย2ประการด้วยกัน ประการที่1เปิดพื้นที่ให้คนจน ใช้ ทำการค้าขาย เป็นตลาดชุมชน อันนี้ต้องอาศัยสถาปนิกช่วยออกแบบ ว่าทำอย่างไร มันจึงจะไม่น่าเกลียด ถ้าไปใช้พื้นที่วัดทั้งหมด ค้าขายกันอย่างบางวัดก็เป็นเนี่ยมันก็ยุ่งไปหมดนะฮะอันนี้คงต้องออกแบบว่า ส่วนธรรมะส่วน อะไรสัปปายะส่วนอะไรต่างๆและส่วนไหนที่อาจจะเป็นตลาดให้คนจนมาทำการค้าขายก็จะลด ต้นทุนของเขาไป ภาครัฐกับภาคธุรกิจเนี่ย มีทุนมากแต่คนจนเกือบไม่มีอะไรเลยอันนี้คือความเหลื่อมล้ำถ้าเราจะลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยใครที่มี ต้องเปิด ภาครัฐภาคธุรกิจต้องเปิดพื้นที่ให้คนจนมาทำมาหากินค้าขายนะครับวัดมีพื้นที่เยอะ 30,000 กว่าวัดเนี่ย ทำอย่างไรจะเปิดพื้นที่บางส่วน ให้ คนจนมาทำตลาดโดยไม่เสีย การเป็นสัปปายะสถานเป็นธรรมสถานนะครับ อีกด้านหนึ่ง ถ้าวัดพัฒนาดี สวยงามมีคุณค่ามีอะไรต่างๆเนี่ยเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว นะครับ เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว เพราะว่าการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ย ถ้าเราทำได้ครบวงจรเนี่ย แก้ความยากจนได้หมดทั้งประเทศ เรื่องเดียวผมเขียนไว้10 เรื่องด้วยกัน เรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวเนี่ยสามารถแก้ความยากจนได้หมดทั้งประเทศ และผมเขียนไว้10 เรื่องด้วยกันที่ควรจะทำและการท่องเที่ยวเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องนี้วัด ก็สามารถ จัดการได้ดีเนี่ยเป็นเรื่อง เชื่อมโยงกับเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนได้และการท่องเที่ยวแล้วคนมาเที่ยววัด ได้มีจิตใจสงบได้เห็น โบราณสถานพุทธสถาน ได้มีจิตใจว่า พระเจดีย์ก็ชี้ ยอดขึ้นบนเป็นมนุษย์ควรเข้าถึงสิ่งสูงสุด แล้วก็ถ้าดีกว่านั้นก็สนใจเรื่องธรรมะเรื่องอะไรไปด้วยเป็นจุดที่เป็นการพัฒนาคนการท่องเที่ยวพัฒนาคนและเป็นการช่วยกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนด้วยนะคะ วัดก็ อันนี้เป็นมิติทางเรื่องที่สี่ทางเรื่องเศรษฐกิจ มิติที่ห้าก็จะเป็นเรื่องการจัดการนะคะ ว่าทั้งหมดเนี่ยมันต้องการการจัดการและจะไปให้หลวงพ่อท่านจัดการอยู่คนเดียวก็อาจจะ เหนื่อยยากลำบากผมคิดว่าต้องมีอุบาสกอุบาสิกาไปร่วมกับพระนะฮะ อันไหนจะช่วยกันจัดการเรื่อง อะไรได้บ้างต่างๆที่ไต้หวันมีมูลนิธิพุทธฉือจี้ เขาเป็นกิจการที่ใหญ่มากและทำได้สวยงามสะอาดมีประสิทธิภาพมาก มีท่านธรรมจารย์ เจิ้งเหยียน เป็นธรรมจารย์แต่ท่าน ทำแต่เรื่องธรรมะ เรื่องการจัดการมีนักธุรกิจที่มีศรัทธา อันนี้เป็นจุดสำคัญถ้าเรามีนักธุรกิจที่มีศรัทธา นะเขาไปช่วยพระ เชื่อมโยงในเรื่องการจัดการอันนี้จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ อันนี้ก็ ผมมีความรู้จำกัด <laughs> ก็พูดเรื่องต่างๆเหล่านี้ไป5เรื่องนะคะแต่ว่าท่านที่ทำงานอยู่เนี่ยก็พอลงไปทำงานรายละเอียดก็จะมีมิติต่างๆด้วยกันนะครับ ทีนี้ ในโครงการนี้ที่ริเริ่มขึ้นมาเนี่ย จุดสำคัญ ที่ทำโครงการนี้ไปเนี่ยคือจะเกิดกลุ่ม คน ขึ้นมากลุ่มหนึ่ง ทั้งพระและฆราวาส แล้วมีอาชีพหลายอาชีพเข้ามาทำงานร่วมกันซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากเพราะอาชีพใดอาชีพเดียวก็ไม่พอที่จะทำงานเป็นสถาปนิกบ้างเป็นอาจารย์อย่างอาจารย์อรศรีบ้างอาจจะเป็นทหารอย่างท่านนายพล <laughs> พลโทนั่งอยู่นี่บ้างนะฮะเป็นนักธุรกิจบ้าง จะเกิดอันนี้แน่นอนเกิดขึ้นเนี่ยจากโครงการนี้ ทีนี้จาก กลุ่มนี้เองเนี่ยนะคะจาก วัดบันดาลใจเนี่ยหมายว่าทำงานเรื่องวัดแล้วมันเกิดความบันดาลใจกับผู้คนทั้งหลายทั้งพระและฆราวาสว่าโอ้เรื่องนี้ดี การร่วมมือกันอย่างนี้ดีแล้วอยากจะร่วมมือกันทำอย่างนี้ต่อไปอีก ร่วมมือกับคณะสงฆ์นะคะไม่ได้ทำโดยไป ทำโดยความเคารพคณะสงฆ์ทั้งหมด แล้วก็ทำโดยเชื่อมโยงกัน แล้วก็ทำโดยใช้ข้อมูลใช้วิชาการด้วยช่วยกันทำไป และ ส่งเสริมสนับสนุนให้วัดทั้งหมด ทั้ง 30,000 กว่าวัด ให้พระทั้งหมด ให้คนไทย ทั้งหมดเข้ามาเชื่อมโยงกัน นะฮะ แล้วทั้งวัดทั้งสังคมเนี่ย เชื่อมโยงกันอย่างเกื้อกูล ทางธรรมะเราก็ไปลึกซึ้ง ทางสังคมเราก็เชื่อมโยงไปให้สังคมทั้งหมดเนี่ยเข้าถึงธรรม เรียกว่าเข้าถึงสิ่งสูงสุด คือความจริงความดีความงามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ที่จะพัฒนาประเทศไทย ไปสู่การเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุด ในโลกนะ ผมคิดอย่างนั้น ว่าถ้าคนไทยเราช่วยกันร่วมกันเนี่ย เพราะเรามีทรัพยากรมากกว่าสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเขาได้ชื่อว่าเป็นประเทศน่าอยู่ นะแต่เราได้มีทรัพยากรมากกว่าเขาถ้าคนไทยเราร่วมมือถักทอกัน ทั้งหมดทั้งพระทั้งฆราวาสทั้งอาชีพต่างๆทั้งทหารทั้งพลเรือนธุรกิจต่างๆเราอย่าไปด่าทอกัน ถักทอดีกว่าด่าทอนะคะ ถักทอกันเนี่ยมันเป็นการถักทอกันทางสังคมมันเกิดพลังมหาศาลตรงนี้ขึ้นแล้วก็ ขับเคลื่อนช่วยกันสร้างประเทศไทยที่น่าอยู่ที่สุดให้สำเร็จขึ้นมาในโลกให้ได้ แล้วก็เราเตรียมทำงานกับประเทศอื่นๆด้วยนะครับเริ่มต้นกับประเทศในอาเซียนนะฮะ10 ประเทศแล้วต่อไปก็ประเทศอื่นๆด้วยช่วยกันเพราะโลกทั้งโลกเนี่ยเป็นโลกเดียวกัน เราต้องไปด้วยกันทั้งหมด แล้วก็แนวโน้มเนี่ยเห็นชัดเจน ว่าในอนาคต คนทั้งโลก จะเจริญสติ ด้วยกันทั้งหมด ทีเดียว ผมขอกราบเรียนไว้เพียงเท่านี้อาจจะพูดไปเพราะสติปัญญามีจำกัด แต่ศรัทธานั้นมีมาก นะครับ ก็ขออภัยท่านทั้งหลายไปด้วยถ้าพูดอะไรไม่ถูกต้องก็ขอ ในที่สุดนี้ก็ขอกราบนมัสการ และขอ อนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมบรรทำสิ่งที่ดีผมเชื่อว่าที่เราร่วมบรรทำและมาประชุมกันในวันนี้เนี่ยจะ ขยายตัวไปทั่วประเทศและเป็นส่วนช่วยสร้างประเทศไทยที่น่าอยู่ที่สุดในโลกขอนมัสการและขอบคุณครับ